ดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 24 ตุลาคมนะคะ คุณได้พลังงาน The Fool กลับหัวนะคะ เขาได้พลังงาน 7 คทานะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าคู่ไหนเนี่ยที่มีปัญหากันอยู่นะ ก็ทางฝั่งแฟนเนี่ยเขายังพร้อมนะคะที่จะไปต่อกับคุณนะคะ เขาพร้อมจะฟันฝ่าทุกอุปสรรคไปกับคุณ แต่ตัวคุณเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเขากลับมาง้อไม่มองว่าคุณยังไม่พร้อมนะคะ ยังอยากที่จะดูไปก่อนนะว่าเขาจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นจริงไหมหรือว่าจะสามารถทำดีแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะคะไพ่พลังจักรวาลบอกว่า forgiveness นะคะ แต่อย่างไรนะคะจักรวาลก็ยังแนะนำนะ ให้คุณนั้นให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสคนรักคนนี้นะคะ แต่ว่ามีไพ่romance angel ที่บอกว่า pay attention to the red flags นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการให้อภัยการให้โอกาสกัน แต่ก็ควรที่จะแก้ปัญหาที่สาเหตุของมันนะคะ ต้นเหตุเนาะอย่าปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะ มีอะไรที่ทำให้ขัดใจผิดใจกันเนี่ยต้องแก้ปัญหาตรงนั้นก่อนนะ แล้วก็มีการให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ไปต่อนะคะ